你好，大家好，尊敬的คณะกรรมการ我叫นางสาวพรรณนิภา ทัดแก้ว我在日热节676，我是合理旅游管理，谢谢。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณนิภา ทัดแก้ว จากแผนกวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษค่ะ สำหรับความเป็นตัวตนของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนยิ้มเก่ง พูดเก่ง สามารถเข้ากับคนได้ง่ายค่ะ ค่ะสำหรับความใฝ่ฝันของดิฉันนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของรีสอร์ท เพราะว่าที่ดิฉันเลือกมาเรียนที่แผนกนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันรักในงานด้านการบริการค่ะ เพราะว่าการบริการนั้นเราจะต้องบริการลูกค้าด้วยความจริงใจค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาษาค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการบริการของพนักงานโรงแรม หรือว่าพนักงานเสิร์ฟหรือว่าการบริการต่างๆนะคะ อย่างอื่นเราจำเป็นจะต้องใช้ภาษาค่ะ เพราะว่าลูกค้าของเรา ก็คือจะมีชาวต่างชาติด้วยค่ะไม่ใช่เฉพาะคนไทยค่ะยังไงก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ดิฉันด้วยนะคะ จากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษค่ะ SISAT Smart Together ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับความสามารถพิเศษวันนี้นะคะ จะมาร้องเพลงจีนค่ะ มีชื่อว่าเพลงนี้เกิดเงินชัวร์ค่ะ คุณจะพูดว่ารักฉันไหมค่ะ 我没忘记，忘记我，连明着你到错错，生命里也各自在天路，看见天你怎么说？你说过两天来看我，一生就是一年多，但把你我这屋，这日子过，你心你根本没有我，把我的爱情还给我。ขอบคุณค่ะ。